น้ำท่วมอำเภอกันทรวิชัยหนักที่สุดในรอบสิบปี สถานการณ์น้ำท่วมใหญ่หนักสุดในรอบสิบปีของอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามยังคงอยู่ในขั้นวิกฤต โดยน้ำในแม่น้ำชีได้ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน ในพื้นที่หกตำบลเจ็ดสิบสี่หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ไร่ นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามในฐานะผู้อำนวยการจังหวัดได้มอบหมายให้นายเศรษฐาเนนสุวรรณนายอำเภอกันทรวิชัยเป็นผู้รับผิดชอบและปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากการประเมินสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของภาคอีสานได้วางกลยุทธ์ในการประสานความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคีเครือข่ายกลยุทธ์ก่อนเกิดน้ำท่วมโดยมุ่งเน้นการเตรียมตัวให้พร้อมในช่วงก่อนเกิดภัยการสำรวจและเตรียมความพร้อมวัสดุสำหรับใช้ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยการเฝ้าระวังระดับน้ำและรายงานสถานการณ์น้ำพร้อมแจ้งเตือนประชาชนการสำรวจข้อมูลกลุ่มเปราะบางเพื่อเตรียมการให้ความช่วยเหลือก่อนเป็นลำดับแรก กลยุทธ์ระหว่างเกิดน้ำท่วมโดยมุ่งเน้นการตอบโต้ในขณะเกิดภัยการจัดตั้งระบบบัญชาการเหตุการณ์หรือ ไอ ซี เอส เพื่อประสานความร่วมมือและระดมทรัพยากรจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคีเครือข่ายในการตอบโต้ภัยพิบัติโดยมีนายอำเภอกันทรวิชัยเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์หรือ Single Command
เพราะเราแบ่งลงแค่สองตำบลสองหมู่บ้านนี้ จากนั้นรถคันนี้นะครับของของที่ยุทธเนี่ยก็จะวิ่งต่อมาที่บ้านนนตาล บ้านนนตาลจะมาที่สายสองกับสาย
การจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารกลางเพื่อให้การกระจายข้อมูลข่าวสารเป็นไปอย่างรวดเร็วและทั่วถึง การจัดตั้งชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วเพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที จัดตั้งสายตรวจทางเรือเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนการสร้างเครือข่ายผู้ปฏิบัติงานเพื่อเชื่อมโยงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อใช้เป็นสถานที่รองรับผู้ประสบภัยที่มีความปลอดภัยและเหมาะสม จัดตั้งศูนย์รับบริจาคสิ่งของเพื่อบริหารสิ่งของบริจาคและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนภาคส่วนต่างๆได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจัดตั้งโรงครัวสนามเพื่อให้บริการอาหารปรุงสุกและน้ำดื่มแก่ผู้ประสบภัยโดยได้รับการสนับสนุนรถครัวสนามและรถผลิตน้ำดื่มเคลื่อนที่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคาม จัดตั้งทีมแพทย์เคลื่อนที่เพื่อดูแลรักษาพยาบาลและควบคุมป้องกันโรค การจัดตั้งทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจเพื่อดูแลสุขภาพจิตของผู้ประสบภัย จัดตั้งเสบียงอาหารสัตว์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคที่ได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนหญ้าแห้งหรืออาหารสด ไม่ว่าภัยครั้งนี้จะยิ่งใหญ่สักเพียงใด พวกเราขอสัญญาว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อให้ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น